ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้จะมาสอนแก้ตัว OBS สำหรับ Windows11 นะครับ ที่ขึ้นจอดำแบบนี้นะครับพอดีผมเพิ่งเปลี่ยนจาก Windows 10 เป็น Windows 11 นะครับ พอจะมาอัดคลิปปุ๊บ OBS ใช้งานไม่ได้นะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่ตัว search ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า Graphic Setting นะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับเราจะได้หน้าต่างแบบนี้มานะครับ ก็ให้เรากดไปที่ Browse นะครับ ทีนี้ให้เราเลือกหา OBS ของเรานะครับ ไฟล์ OBS ของเรา อย่างผมเก็บไว้ที่ Desktop นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็เข้าไป จากนั้นให้เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ 64 บิตนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเห็นตัว OBS 64 นะครับ ก็ให้เรากดแล้วก็ add เข้าไปนะครับ จากนั้นก็กด Option นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Power Saving นะครับ ก็กด Save ไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราคลิกที่ตัวโปรแกรมหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็ให้ลงมาที่ Property นะครับ จากนั้นก็กดมาที่ Compatibility นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันจะยังไม่มีการติ๊กนะครับ ก็ให้เรากดตรงนี้ไว้นะครับ ก็โอเคไปนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราเข้ามาที่ตัว OBS ของเรานะครับ ทีนี้นะครับ มันจะยังไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ ให้เรามาคลิกขวาตรงนี้นะครับ คลิกขวาไปเลยปั๊บ แล้วก็กดเข้าไปที่คำว่า add นะครับ แล้วให้เลือกไปที่ display capture นะครับ ปั๊บ อันนี้เราอาจจะตั้งชื่อของเราไปนะครับ ของผมเป็น capture 1แล้วกัน โอเคนะครับ จากนั้นก็กดโอเคไปนะครับ ได้แล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง record ดูนะครับ ที่ผมเริ่ม record แล้วนะครับ หน้าจอนี้นะครับ refresh นะครับ จะต้อง stop นะครับ stop ทีนี้นะครับ ก็เข้ามาตรงวิดีโอนะครับ ลองเล่นดูนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะครับ ผมเริ่ม record แล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ